สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อเกมว่าเออซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมท่านผู้ชมครับหรือว่าเกมเออ ก็ก็ก็เกมซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรของกู <laughs> กดสตาร์ทเลยเออนะครับท่านผู้ชมครับถ้าถามว่าเกมนี้มันให้เราทำบ้าทำบออะไรเลยครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือเกมนี้มันมีแต่ชื่อเกมครับท่านผู้ชมครับมันไม่มีรายละเอียดอะไรบอกเราเลยนะครับแต่ว่าเหมือนมันให้เราไปหาเหรออ๋อเหมือนว่าเราต้องไปหาของนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับเอ่อ start start car สตาร์ทรถเหรอเราต้องหากุญแจมาสตาร์ทรถอย่างนั้นเหรอใช่เหรอ เดี๋ยวนะเห็นปะมันบอกว่า I need I need key โอเค ต้องหากุญแจไปสตาร์ทรถนะครับผมท่านผู้ชมครับแล้วเราจะหากุญแจจากไหนวะแล้วทำไมภาพเกมนี้มันมันมันมนอย่างเงี้ย <laughs> มืดแท้โอเค แล้วซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านพ่อมึงมีกุญแจด้วยเหรอกุญแจต้องอยู่ที่มึงดิเออมันอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไงฮัลโหลอันนี้คือผมไม่เข้าใจเกมนะครับว่าเกมมันต้องการสื่อถึงอะไรนะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคเดินไปเลยฮะต้องหากุญแจเรื่อยๆนะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมกุญแจมันต้องอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเฮียเดี๋ยว เดี๋ยวตะกี้คือตัวเหี้ยอะไรฮัลโหลฮัลโหลเอาเอาเดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวกูหันหันหน้าแล้วไฟฉายหายเอาเหี้ย ตัวเราน่าจะเตี้ยนะท่านผู้ชมครับดูดิโอ้โหแม่งโถฉี่ยังสูงอีกโอ้โหนี่เราน่าจะเป็นเด็กใช่ไหม โอ้โหแต่ดูโถฉี่ดิท่านผู้ชมครับสภาพคือเน่ามากนะครับโอ้โหทำไมคนใช้ไม่มีจิตใต้สำนึกเลยนะฮะเหี้ยตะกี้ตัวเหี้ยมาหลอกงงมาก โคตรงงเลยตัวเหี้ยมาหลอกวะมึงบ้าปะ โอ้โหแต่สภาพส้วมคือเละมากครับท่านผู้ชมครับ สภาพนี้คือแบบหืมระเบิดถังขี้ชัดๆเออ โอเค ไปเถอะนะครับผมเชื่อนะครับว่ามันต้องมาหลอกเราอีกแน่นอนครับ มันคือตัวบ้าตัวบอยวะตะเกีย เชื่ออยู่ดีไม่มาหลอกกูฮัลโหลฮัลโหล นี่ไงกูกุญแจกูได้อะเอา เฮ้ย เดี๋ยวนะตะกี้เหมือน มันมีเสียงเพลงขึ้นปะอะไรของเขาวะ แต่เราได้กุญแจแล้วท่านผู้ชมครับไปเลยแล้วผมงงอยู่อย่างหนึ่ง ว่าทำไมกุญแจมันอยู่ร้านวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกต ว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตคือไม่มีอาหารไม่มีไม่มีบ้านเลยจะบอกว่าเป็นร้านที่มันร้างไปแล้ว น่าจะใช่ครับท่านผู้ชมครับ ร้าง บ้านร้าง โอเค แต่กูได้กุญแจไปแล้วสตาร์ทรถสตาร์ทรถ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเคไม่มีไปเลย ง่ายๆ easy easy เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนยืนอยู่ตรงนั้นเห็นปะเฮ้ย เอา เดี๋ยว คือ คือ คือมึงจบแล้วเหรอก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับ มันมันมันจบแล้วครับก็ไม่ไม่ไม่รู้คือจะสื่อถึงอะไรก็งงเลย